เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมคลิปนี้ต้องบอกว่าห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงเพราะเขมรชื่อเสียงกระฉ่อนอาเซียนเหลือเกินครับล่าสุดเวียดนามลุกฮือระอุเลิกคบทันทีพร้อมกับคอมเมนต์ออกมาบอกว่าเข้าใจไทยแล้วครับแตกหักถล่มฮุนเซนหงายหลังหงายท้องหงายไส้กันเลยทีเดียวแล้วที่มันพีคที่สุดเลยครับก็คือล่าสุดเนี่ยกัมพูชาออกมาดิ้นแรงหลังจากที่เวียดนามประจำการขีปนาวุธตัวใหม่ซึ่งมีรูปลักษณ์คล้ายกับหัวรบนิวเคลียร์ก็เลยทำให้ฮุนเซนนั้นวิตกกังวลเป็นอย่างมากและในคลิปนี้ครับเป็นสิ่งที่คุณผู้ชมเนี่ยต้องรับฟังกันเลยก็คือคอมเมนต์จากแฟนเวียดนามที่ออกมาพูดถึงฮุนเซนหลังจากที่เหยียบเท้าก้าวเข้าสู่ประเทศเวียดนามครับกลายเป็นคอมเมนต์เนี่ยไปทิศทางเดียวกันหมดเลยคือเชื่อใจไม่ได้และก็ไม่น่าคบอย่างยิ่งกับผู้นำของกัมพูชาโอ้โหแต่ละเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับชมกันในคลิปนี้ดูเดือดเผ็ดมันเผ็ดร้อนซึ่งจะเกิดอะไรขึ้นบ้างมาติดตามกันได้เลยครับเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่สถานการณ์ตามแนวชายแดนของไทยเราครับแต่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับระหว่างเวียดนามกับทางฝากฝั่งกัมพูชาที่ล่าสุดนั้นฮุนเซนครับก็ได้เดินทางไปเยือนเวียดนามทันทีเพื่อฉลองครบรอบ 80 ปีของชาติเวียดนามเองแต่ว่าไม่ทันทีไรครับเดินทางไปเวียดนามเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าสื่อของเขมรออกมาตีข่าวใหญ่พาดหัวใหญ่ทันทีครับหลังจากที่เห็นเวียดนามนั้นเปิดตัวขีปนาวุธชนิดใหม่ที่รู้จักกันในชื่อ P35 ซึ่งก็มีรูปลักษณ์เนี่ยคล้ายกับหัวรบนิวเคลียร์ก็สร้างแรงสั่นสะเทือนและก็ความวิตกกังวลอย่างหนักให้กับกัมพูชาทันทีนะครับโดยสื่อคเมทางของกัมพูชาเนี่ยต่างรายงานตรงกันว่าตอนนี้กัมพูชามองอาวุธชนิดนี้เนี่ยเป็นภัยคุกคามโดยตรงเนื่องจากมีวิสัยยิงไกล 300-450 กิโลเมตรสามารถยิงจากโฮจิมินห์เนี่ยไปถึงเมืองคีรีที่อยู่ลึกเข้ามาในกัมพูชาได้อย่างง่ายดายนี่เป็นสื่อของเขมรที่ตีโพยตีพายนะครับที่เวียดนามเขาบรรจุขีปนาวุธตัวใหม่แม้ว่าจะเป็นขีปนาวุธที่ออกแบบมาตั้งแต่ยุคสงครามเย็นแต่เวียดนามนั้นได้จัดซื้อมาในราคาต่ำแล้วนำไปอัปเกรดใหม่โดยบริษัทเวทเทลซึ่งเป็นบริษัทเทคโนโลยีและกลาโหมรายใหญ่ของเวียดนามเองการปรับปรุงครั้งนี้ทำให้อาวุธที่เคยถูกมองว่าล้าสมัยกลายเป็นขีปนาวุธที่ทันสมัยทันทีเลยและก็มีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นขณะนี้ประจำการอยู่กองพลขีปนาวุธที่ 679 ของกองทัพเรือเวียดนามโดยมีภารกิจหลักก็คือป้องกันชายแดนฝั่งทะเลแต่ด้วยวิสัยไกลที่ครอบคลุมประเทศเพื่อนบ้านโดยรอบเนี่ยอาวุธนี้จึงถูกมองว่าเป็นเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ที่สร้างแรงกดดันทางการเมืองโดยตรงแล้วสื่อของเขมรยังไม่พอแค่นี้ครับโจมตีเวียดนามเยอะมากก็บอกว่าประชาชนและก็นักวิเคราะห์ในเขมรเองเนี่ยต่างแสดงความวิตกกังวลพร้อมกับเรียกร้องให้ฮุนเซนรีบเจรจากับฮานอยเพื่อทำข้อตกลงว่าอาวุธนี้จะถูกนำมาใช้เฉพาะในความขัดแย้งที่เกี่ยวข้องกับทะเลจีนใต้เท่านั้นและก็จะไม่ถูกนำมาใช้กับกัมพูชาในอนาคตเพราะช่วงที่อาเซียนหลายประเทศกำลังเผชิญหน้ากับปัญหาชายแดนเนี่ยการที่เวียดนามยังเดินหน้าเสริมเขี้ยวเล็บอย่างต่อเนื่องทำให้กัมพูชานั้นรู้สึกถูกคุกคามอย่างไม่มองข้ามได้นี่แหละครับอันนี้คือสิ่งที่เขมรกังวลตอนนี้เนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าเวียดนามเขาก็อยากจะซัดเขมรเต็มทีประกอบกับไทยเราก็โอ้โหดุดันมากกว่าเยอะมากแล้วรัฐอันธพาลอย่างเขมรจะทำอะไรได้นะครับหันไปทางขวาเนี่ยก็เป็นฝั่งเวียดนาม หันไปทางซ้ายก็เป็นฝั่งไทยเรา หันไปข้างหลังครับก็เป็นฝั่งของประเทศจีน โอ้โห มันเป็นการตีวงล้อมที่ยอดเยี่ยมมาก ก็พร้อมที่จะจัดหนักจัดเต็มฮุนเซนและก็เขมรเป็นอย่างดี เนื่องจากอันธพาลไปทั่วหาเรื่องก่อเรื่องไปทั่ว เวียดนามก็โดนลาวก็โดนไทยเราก็ยังโดน ซึ่งก็อย่างที่สื่อของเขมรบอกเลยครับ คือถ้าเกิดเวียดนามเสริมเขี้ยวเล็บแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่าชายแดนโดยตรงที่จะโดนก่อนเพื่อนเนี่ยเป็นเขมรอย่างแน่นอนนะครับก็เป็นการสร้างสมดุลเชิงอำนาจในทะเลจีนใต้ และก็ส่งสัญญาณกดดันถึงเขมรว่าเฮ้ยคุณอย่ามาแหยมนะคุณอย่ามามากเรื่องมากราวเกี่ยวกับบริเวณพื้นที่แนวชายแดนถึงแม้ว่าอาวุธจะเก่าเนี่ยแต่เป็นการอัปเกรดใหม่ที่กัมพูชาดิ้นไม่หลุดแน่นอนถ้าเกิดว่าเวียดนามจะเล็งมาที่ใจกลางของพนมเปญได้ทุกเมื่อก็เรื่องนี้เนี่ยต้องรออัปเดตติดตามกันนะครับเขมรถึงกับส่งการเจรจาไปเลยว่าเฮ้ยให้คุณใช้แต่กับทะเลฝั่งของคุณเท่านั้นนะแต่ว่าห้ามมาใช้กับฉันนะ <laughs> เนี่ยครับคือถ้าเกิดห้ามแบบนี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นเครื่องยืนยันนะว่าเขมรไม่ปกตินะครับอยากจะโจมตีระหว่างชายแดนเนี่ยไปทั่วเอาล่ะมาต่อกันที่อีกเรื่องราวนึงครับมาพูดถึงฝากฝั่งเวียดนามกันบ้างนะครับที่ได้ออกมาถล่มยับแตกหักฮุนเซนกันเลยทีเดียวนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็เกริ่นไปแล้วว่ามีคอมเมนต์ออกมาเยอะมากแล้วหลายคอมเมนต์พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าฮุนเซนไม่น่าคบเขมรไม่น่าคบแล้วไม่น่าเชิญมาเลยกับการฉลองครบรอบ 80 ปีของประเทศเราอันนี้เป็นคอมเมนต์บางส่วนของเวียดนามนะครับแต่ก่อนที่จะไปฟังคอมเมนต์เดี๋ยวเราไปฟังโพสต์นี้ก่อนของเวียดนามเองนะครับก็ได้ออกมาเขียนแบบชัดเจนแจ่มแจ้งเขาบอกว่าทำไมฮุนเซนนั้นเลือกที่จะมาเวียดนามแทนที่จะไปจีนซึ่งคิดว่ามันแปลกมากนะครับตั้งแต่วันที่กัมพูชานั้นโดนไทยจัดหนักจนเสียปราสาทพันปีแถมยังเสียพื้นที่ไปอีกหลายสิบตารางกิโลเมตรคิดว่าจีนเนี่ยจะเข้ามาช่วยที่ไหนได้จีนก็ปล่อยเลยไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นตอนนี้กลับเห็นกัมพูชาเนี่ยแสดงความสนิทสนมกับเวียดนามมากขึ้นทั้งที่ช่วงนี้จีนเองก็จัดพิธีใหญ่เหมือนกันแต่ฮุนเซนกลับไม่ไปเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมากลับหันหน้ามาเวียดนามแทนไม่รู้ว่าคิดยังไงกันแต่สำหรับตัวเขาเองเนี่ยมองว่าตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงปัจจุบันนั้นเวียดนามช่วยฮุนเซนมาโดยตลอดแต่พอถึงเวลาที่เวียดนามต้องการความช่วยเหลือกัมพูชากลับหันหลังวิ่งไปหาจีนทันทีแล้วพอครั้งนี้โดนไทยกดจีนไม่ช่วยก็เลยหันกลับมาที่เวียดนามแต่ชาวเวียดนามทุกคนเนี่ยก็ตื่นแล้วนะไม่โกรธที่กัมพูชานั้นมีสิทธิ์เลือกพันธมิตรแต่เวียดนามเองก็มีสิทธิ์เลือกที่จะเชื่อใจใครก็ได้อันนี้เป็นสื่อของเวียดนามนะครับที่ออกมาพูดถึงฮุนเซนว่าตีสองหน้าช่อฉนไปเรื่อยแล้วข่าวที่เราสามารถยึดปราสาทได้หลายต่อหลายปราสาทเนี่ยมันกลายเป็นว่าโด่งดังไปถึงเวียดนามแต่ชาวเขมรยังไม่รู้เลยเวียดนามถึงกระบอกเลยครับคือยึดได้หลายสิบตารางกิโลเมตรนะที่เราตอบโต้เขมรครั้งนี้ก็ถือว่าสมสัดส่วนกันเยอะมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์กันบ้างดีกว่าครับเรียกว่าหลายต่อหลายคอมเมนต์พูดเป็นเสียงเดียวกันและก็ทำนองเดียวกันชัดเจนเป๊ะๆมาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าถ้าเวียดนามไม่เข้ามายื่นมือช่วยเหลือฮุนเซนก็คงไม่มีวันนี้แน่นอนไม่มีทางที่จะได้ยืนอยู่ตำแหน่งสูงขนาดนี้ด้วยตัวเองหรอกเมนต่อมาก็บอกว่าพวกกัมพูชานิสัยเหมือนเดิมเลยอยู่กับมันมาตั้ง29วันเต็มแต่พอมีเพียงแค่วันเดียวที่ไม่ถูกใจมันก็หักหลังได้ทันทีไม่ลังเลเลยจริงๆที่จะพูดตรงๆแบบไม่อ้อมค้อมเลยว่าคนพวกนี้กลางวันกับกลางคืนเนี่ยมันเปลี่ยนไปได้ตลอดซึ่งไว้ใจไม่ได้จริงๆโอ้โหคอมเมนต์นี้ มันชัดเจนมากๆนะครับไทยเราก็เป็นแบบนี้แหละก็บอกว่าเขมรคบได้ไม่แค่ช่วงเที่ยงนะแต่ว่าหลังเที่ยงไปมันคบไม่ได้เลยไม่น่าเชื่อนะครับว่าเวียดนามก็เห็นแบบนี้ด้วยซึ่งมาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าทันทีที่มันเริ่มแข็งแรงขึ้นมานิดเดียวพอมีกำลังหรือว่าได้เปรียบกว่านิดหน่อยเนี่ยมันก็หันมากัดเรากดเราและก็โจมตีเราในทันทีนี่แหละคือสันดานและก็นิสัยที่แท้จริงของพวกเขมรคนนี้เนี่ยตีสองหน้าชัดเจนเลยต้องคอยระวังให้มากๆเพราะกลับกรอกเก่งจริงๆไม่เคยไว้ใจเลยพฤติกรรมแบบนี้ก็เหมือนกินข้าวเสร็จแล้วก็เตะถ้วยทิ้งกัดมือผู้มีพระคุณเป็นพวกนักการเมืองจอมปลอมที่มีแต่เปลือกภายนอกโอ้โหจัดหนักฮุนเซนมากนะครับอีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่าไปเวียดนามคราวนี้เราต้องตรวจสอบดีๆนะว่าเขามีอุปกรณ์บันทึกเสียงหรือไม่ตรวจสอบเครื่องบันทึกเสียงให้ละเอียดเพราะไม่แน่เขาอาจจะลอบอัดเสียงไว้เพื่อเอาไปใช้ประโยชน์ทางอื่นก็ได้เวียดนามก็ป้องกันเหมือนกันนะครับอีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าเวียดนามคือจุดหมายปลายทางที่ปลอดภัยที่สุดน่าเชื่อถือที่สุดและก็มีเกียรติภูมิสูงที่สุดเป็นประเทศที่ตรงไปตรงมาซื่อสัตย์และก็จริงใจไม่เหมือนบางประเทศที่ชอบใช้วิธีสกปรกต่ำช้าถึงขั้นทำลายเกียรติของผู้หญิงคนหนึ่งด้วยวิธีการที่ไร้ความเป็นลูกผู้ชายและก็ไม่ตรงไปตรงมาเลยอันนี้พูดถึงฮุนเซนนะครับที่มีการอัดเสียงนายกอุ๊งอิ๊งของไทยเราก่อนหน้านี้และก็ต้องหลุดจากตำแหน่งนายกกันไปเลยเวียดนามก็รู้ครับและก็ประณามเป็นที่เรียบร้อยต่อที่คอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าคราวนี้ฮุนเซนเดินทางมาเวียดนามเนี่ยทุกคนต้องระวังเป็นพิเศษนะดูแลไฟดูแลฟืนให้ดีๆและก็อย่าลืมตรวจสอบว่าเขาไม่ได้แอบพกเครื่องบันทึกเสียงใดๆติดตัวเข้ามาในประเทศของเราโอ้โหเครื่องบันทึกเสียงกลายเป็นวลีเด็ดของฮุนเซนไปแล้วนะครับต่อที่อีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าครั้งนี้เนี่ยคุณไม่ต้องพกเครื่องบันทึกเสียงมาหรอกนะเพราะเวียดนามเราเชิญทั้งเพื่อนบ้านและก็สื่อมวลชนระดับนานาชาติมาร่วมงานทุกอย่างโปร่งใสสื่อทั้งหมดนี้แหละจะเป็นหลักฐานแทนเครื่องบันทึกเสียงของคุณเองเมนต่อมาเขาบอกว่าฮุนเซนเนี่ยเสียศักดิ์ศรีไปมากแล้วตอนนี้ไม่มีใครอยากที่จะคบหาหรือว่าอยากร่วมงานด้วยเลยมันน่าละอายจริงๆคนประเภทนี้คนประเภทอย่างนี้เนี่ยแค่เชิญมาก็ทำให้บ้านเมืองสกปรกเป็นของเสียเป็นขยะที่ทำให้สิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรมไปในทันทีเมนต่อมาครับเขาบอกว่าต้องตรวจร่างกายอย่างละเอียดก่อนที่จะอนุญาตเข้าประเทศตรวจทุกซอกทุกมุมก่อนพูดคุยเพื่อป้องกันไม่ให้มันแอบพกเครื่องบันทึกเสียงมาอีกโอ้โหแต่ละคอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งครับก็บอกว่าเวียดนามควรระวังให้มากคนกัมพูชาเนี่ยไม่สามารถไว้ใจได้เลยไม่สามารถเป็นมิตรแท้ได้อย่างแน่นอนแต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะเวียดนามเนี่ยเราได้เตรียมจอ 4K และก็กล้องคุณภาพสูงเอาไว้ต้อนรับเพื่อนบ้านคนนี้แล้วรับรองไม่มีอะไรเล็ดลอดสายตาไปได้อย่างแน่นอนถูกจับตาเป็นพิเศษแล้วครับฮุนเซนต่อที่อีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าฮุนเซนประกบจีนอยู่ตลอดเวลาแต่ว่ายอมทำลายข้อตกลงในทะเลจีนใต้และถึงแม้จะขออะไรจากจีนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้อยู่ดีเพราะจีนไม่ได้เห็นค่าของฮุนเซนจริงๆอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าชาวเวียดนามของเราไม่ได้ต้อนรับเลยนะไม่ได้รู้สึกยินดีด้วยซ้ำกับการมาเยือนของฮุนเซนครั้งนี้เมนต่อมาครับเขาบอกว่ามือหนึ่งเนี่ยอาจจะโบกมือเหมือนเพื่อนนะแต่ว่าอีกมือหนึ่งเขาอาจจะแอบเอาเครื่องบันทึกเสียงอัดไว้อยู่ก็ได้นิสัยตีสองหน้าแท้ๆเลยกับผู้นำชาวเขมรคนนี้ต่อที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าในฐานะที่ผมเป็นพลเมืองเวียดนามผมขอบอกตรงๆว่าผมไม่ต้อนรับและก็ไม่อยากเห็นหน้าคนแบบนี้เลยแม้แต่น้อยเขาปล่อยให้ประชาชนของเขาเนี่ยประท้วงออกมาแบบไม่มีเหตุไม่มีผลเลยเรียกร้องดินแดนเถื่อนๆ ถึงขั้นเผาธงชาติเวียดนาม คนแบบนี้มันคือพวกทรยศ และก็ไม่ควรนับว่าเป็นพันธมิตรเลยด้วยซ้ำ เม้นต่อมาครับ เขาบอกว่าต้องระวังให้มาก คนประเภทนี้มีครบทุกอย่าง ทั้งเจ้าเล่ห์ ลวงโลก เนรคุณ และก็ไร้น้ำใจ คนเขมรแบบนี้คือสิ่งที่เรามักเรียกกันว่าฮุนเซน โอ้โห แต่ละคอมเมนต์จัดหนักจัดเต็มมากนะครับ ไม่คิดว่าเวียดนามเองจะเดือดใส่ฮุนเซนขนาดนี้ มาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับ ซึ่งเป็นเหตุผลเดียวกันกับไทยเรา เขาบอกว่าแม้ว่าผมจะเกลียดฮุนเซนถึงขั้นที่เรียกว่าเป็นตัวร้ายเนี่ย แต่ก็ยอมรับตามตรงว่าผมอยากให้พ่อลูกตระกูลนี้ครองอำนาจในกัมพูชาต่อไป เพราะถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามของเขาชนะเลือกตั้งแล้วขึ้นมาปกครองแทน เวียดนามเราคงไม่อาจอยู่อย่างสงบสุขได้แน่ๆ เดี๋ยวก็มีการปั่นปัญหาเรื่องเส้นเขตแดน เอาเรื่องเก่าเนี่ยหยิบขึ้นมาอ้างใหม่ปีแล้วปีเล่า แล้วก็ปลุกระดมประชาชนให้เกลียดชังชาวเวียดนามอีก ดังนั้นบางทีเราก็ต้องทำเป็นเหมือนเพื่อน ลูบหลังบีบไหล่ ทำให้มันพอใจ เพื่อให้บ้านเรานั้นอยู่รอดอย่างสงบสุข โอ้โห เวียดนาม ผมคิดว่าถ้ายังเอาตระกูลฮุนเซนอยู่เนี่ย เวียดนามเสี่ยงที่สุดนะครับ ถ้าเกิดเอาตระกูลอื่นเขา ถ้าเกิดเอาฝ่ายค้านหรือว่าเปลี่ยนผู้นำเนี่ย มันน่าจะดีกว่านี้ได้ ขนาดเวียดนามยังไม่อยากยุ่งเลยครับ มาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับ เขาบอกว่าคนคนนี้เนี่ยก็ถูกคอมมิวนิสต์ฝึกมาโดยตรง แถมยังเลวร้ายที่สุด ทั้งโกหกหลอกลวง ก้าวร้าวและก็หยาบคาย เรียกได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งเรื่องความชั่วร้ายเลยทีเดียว อีกเม้นต์หนึ่งครับก็บอกว่าสิ่งเดียวที่ผมอยากเห็นจากฮุนเซนก็คือเขาควรเอาเงินมากๆเนี่ยติดตัวมาที่เวียดนาม แต่ในเรื่องของความเป็นนักการเมืองที่จอมปลอมเสแสร้งนั้น ทุกคนก็รู้กันทั้งโลกอยู่แล้วว่าเขาเป็นเพียงสุภาพบุรุษจอมปลอมเท่านั้นเองเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ส่วนหนึ่ง ซึ่งยังมีอีกเยอะมากๆ ที่ผมยังไม่ได้นำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน อย่างที่บอกไปครับ เวียดนามกับไทยเนี่ยชะตากรรมเดียวกันเลยนะ หลายคอมเมนต์ก็บอกว่า โอ้โห ฉันเข้าใจไทยแล้วครับ ที่จัดหนักกับฮุนเซนขนาดนี้ กับกองทัพเขมรขนาดนี้ เพราะหน้าไหว้หลังหลอกแบบนี้นี่เอง คือมันมีคอมเมนต์หนึ่งแหละที่ผมชอบก็คือคบได้เพียงแค่ช่วงเช้านะครับ ช่วงบ่ายมาคือคบไม่ได้เลย อยู่ด้วยกันมา 29 วันเต็มๆนะ ไม่มีผิดใจอะไรกัน แต่ว่าผิดใจกันนิดเดียวเนี่ย โอ้โห มันเลิกคบ มันคบไม่ได้เลย นี่แหละครับ คือนิสัยของเขมรที่แท้จริง เพื่อนบ้านเนี่ยเขารู้กันเป็นอย่างดีว่าเป็นแบบไหน ไม่ใช่ไทยเราประเทศเดียวก็อุ่นใจได้นะครับ เหลือเพียงแค่อย่างเดียว คือรุมสกรัมแบบฮุนเซนเอาให้ยับกันเลยสามชาติ ทั้งไทย ลาว เวียดนาม และผมเองก็เชื่อเหลือเกินครับว่าเวียดนามนั้นยินดีปรีดากับไทยเราจริงๆ ไม่งั้นหลังจากการปะทะกันเสร็จสิ้นเนี่ย เวียดนามมาเยือนไทยเราสามรอบนะ ทั้งเอกอัครราชทูต กระทรวงการต่างประเทศ หรือแม้แต่ผู้บัญชาการทหารของเวียดนามเองก็มากระชับความสัมพันธ์กับไทยเราด้วย หลังจากที่มีการปะทะกับเขมรไป นี่ก็อาจจะเป็นสิ่งที่เป็นเครื่องการันตีได้เลยครับว่าเรายังเป็นมิตรกับเวียดนาม แต่ว่าเขมรไม่เป็นมิตรกับใครเลย จะสังเกตได้ชัดนะครับว่าไม่มีทูต ไม่มีการกระชับความสัมพันธ์แต่อย่างใดกับกัมพูชาเลย หลังจากมีการปะทะกันไปแล้วก็ไม่มีชาติไหนเลยนะที่เข้ามาแบบเป็นส่วนตัวนอกจากมาเลเซีย มาเลเซียเนี่ยจริงๆ ส่วนชาติอื่นอินโดเอยอะไรเอยก็ไม่ได้มีนะครับ เรียกว่าเป็นแกะดำของอาเซียนเลยก็ว่าได้ ซึ่งหลังจากนี้เดี๋ยวรอติดตามอัปเดตความคืบหน้ากันต่อเนื่อง ว่าฮุนเซนจะ